สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูกวักมรกตนะคะ โดยเฉพาะกวักมรกตด่างค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด่างยอดทองนะคะ นี่คือกลุ่มแม่พันธุ์ที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ด่างยอดทอง ทองแบบสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ช่วงนี้มียอดใหม่ ใบสวยใบอวบต้นโตมากๆเลยค่ะ ด่างสวย ก้านนี้เป็นก้านใหม่นะคะ ยังใบอ่อนอยู่เลยค่ะ แต่ต้นอวบต้นสวยต้นใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนก้านนี้เป็นก้านแม่นะคะ ก้านเดิมเนี่ยเขียวปีเลยค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นก้านเดิมค่ะ นี่คือก้านแม่นะคะ ก้านเดิมก้านแม่ ส่วนกลุ่มยอดลูกค่ะ โอ้โห ถูกใจแม่มากเลยนะเนี่ย ทุกคนดูนะ ใบใหญ่ด่างสวยมาก อันนี้เป็นดอกนะคะ ใครที่สนใจต้นลูกกระถางนี้ก็มองๆไว้นะคะ ว่าอยากได้ก้านไหน กดติดตามไว้เลยค่ะ ปกติที่บ้านของเราจะตัดสดขายเลยนะคะ ตัดสดขาย สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจตามหาอยากจะทดลองปลูกกวักมรกตด่างนะคะ ช่วงนี้ก็มีต้นลูก โผล่ขึ้นมาให้เราได้ชื่นใจนะคะ ส่วน ก้านนี้นะคะเป็นกวักมรกต ที่เป็นลักษณะเผือกค่ะ ใบเผือกนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน เดิมจะเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตวิธีการ เปรียบเทียบค่ะ นี่คือ กวักมรกตด่างเหลืองที่มีใบเผือกค่ะ ถ้าเจอกรณีใบเผือกแบบนี้เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เราจะใช้วิธีการ ตัดบริเวณโคนต้น ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งก้านหรือว่าครึ่งต้นนะคะ เพื่อที่จะเร่ง ยอดใหม่ขึ้นมานะคะ นี่คือยอดใหม่ ที่เกิดจากลูกเผือกนะคะ เผือก กับ กวักมรกตด่างยอดทองต่างกันนะคะ นี่คือกวักมรกตด่างยอดทอง ถ้าใบเขาแก่นะคะ เขาก็จะ คงสภาพใบเหลืองๆ แล้วก็เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ใบที่เป็นลักษณะใบเผือกแบบนี้นะคะ พอแก่ตัวหรือว่าพอ ก้านแก่นะคะ เขาก็จะเริ่มแห้งแล้วก็ร่วงหล่นตามกาลเวลาค่ะ ส่วนใหญ่ที่กี้เห็นนะคะ เขาก็จะตัดก้านนี้ทิ้งไปเลยค่ะทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้ก้านนี้ไปแย่งอาหารก้านอื่นนะคะ แต่สำหรับที่บ้านของเราเราจะไม่ตัดทิ้งค่ะทุกคน เราจะใช้วิธีการเฉือนบริเวณโคนต้น พอเราได้ต้นใหม่นะคะ เราอาจจะ เอาก้านนี้นะไปลองชำดูก่อน หรือ เดี๋ยวหามีดก่อน อ๋อ ตาลาย อันนี้คือก้านเดิมค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้เราเฉือนครึ่งต้นใช่ไหมคะ ช่วงที่มีกาบใบนะคะ เราก็ได้ต้นลูกแบบนี้ ต้นลูกแบบนี้นะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะ ให้ ลูกที่มีลักษณะใบด่าง เห็นไหมคะทุกคน นี่คือแม่ แม่ก่อนหน้านี้คือก้านไหนอะ อ๋อ คือก้านนี้นะ ก้านนี้แห้งไปละ เนี่ยคือก้านนี้ ก้านนี้เป็นก้านเผือกนะคะ เราใช้วิธีการเฉือนโคนต้นตรงนี้นะ เฉือนโคนต้น ต้นแม่ตรงนี้ แล้วก็เกิดต้นลูกขึ้นมา นี่คือลูกของก้านเผือก ถ้าเราตัดทิ้งตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ได้ต้น ต้นใหม่หรือว่ายอดใหม่ ดังนั้นเนี่ย วิธีการที่ที่บ้านเราทำก็คือ กรณีที่เขา เอ่อ เป็นใบเผือกอะ อย่างกรณีแบบนี้นะ ใบเผือกแบบนี้ เราก็จะใช้วิธีการเฉือนโคนต้น หรือว่า เฉือนบริเวณก้านครึ่ง ครึ่งหนึ่ง หรือหนึ่งในสามนะคะ เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เราจะเฉือนครึ่งก้าน หรือว่าหนึ่งในสามนะคะ เฉือนเสร็จเราก็จะเอาดินเนี่ยกลบ เราจะไม่รดน้ำนะคะ ถ้ารดน้ำเนี่ยโอกาสเน่าก็ค่อนข้างที่จะสูง ดังนั้นเราจะกลบไว้แบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งวันนะคะ แผลแห้งเราถึงจะรดน้ำค่ะ และนี่ก็คือวิธีการดูแล ต้นแม่ที่เป็นใบเผือก เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เราจะให้มีต้นลูก อันนี้คือลูกของเผือก ลูกของเผือก แต่ก็มีใบที่ไม่เผือกนะคะ ก่อนหน้านี้ บริเวณโคนต้นเป็นแม่เผือกแบบนี้ เราไม่ตัดทิ้ง เราใช้วิธีการเฉือนโคนต้นค่ะ พอลูกโผล่ขึ้นมา เราก็ ตัดต้นเผือกออกนะคะ แต่ต้องรอให้มีต้นใหม่เกิดขึ้นก่อนนะคะ เราถึงจะตัดก้านเผือก ออกไป อย่างก้านนี้ก็เราก็ไม่ตัดตอนนี้ เราก็ต้องรอให้ต้นลูก นะคะโผล่ขึ้นมาก่อน เราถึงจะ ตัดก้านเผือกออกนะคะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่คือยอดทอง อันนี้คือด่างเหลือง ที่ก้านเป็นใบเผือกค่ะ วันนี้มีเพื่อนถามหา กวักมรกตด่างยอดทองนะคะ ถ้าเป็นแบบตัดสดก็จะเป็นกลุ่มต้นนี้ ก้านนี้นะคะ เราก็จะขายในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะคะ ส่วนก้านนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ก้านนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ รอก่อน ส่วนก้านนี้ถ้าเพื่อนสนใจก็ขายให้ในราคา หนึ่งร้อยบาทค่ะ ก้านนี้นะ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วนสองก้านนี้ สองก้านนี้ยังไม่ขายนะคะ เพราะว่าก้านเขายัง ยังเป็นก้านอ่อนอยู่ค่ะ ยังไม่แก่เต็มที่ ส่วนก้านนี้เราขายได้แล้วนะคะ ตัดสดขายเลยค่ะ สำหรับใครที่มองหากวักมรกตด่าง ยอดทอง ส่วนกวักมรกต ด่างเหลืองนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ก้านที่ขายได้ก็คือก้านนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก้านนี้ขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัดสดขายให้ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้เป็นยอดใหม่ กรณีที่มี ต้นใหม่ที่มีกาบใบแบบนี้นะคะ ที่บ้านเราก็จะใช้วิธีการ เฉือนบริเวณโคนต้น เพื่อที่จะ เร่งก้านใหม่นะคะ เราจะไม่ปล่อยให้ใบ หรือว่ากาบใบเนี่ยนะคะ ตรงบริเวณโคนต้นเนี่ย แห้งเหี่ยวนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเฉือนแบบนี้ค่ะ เฉือนเสร็จเราก็เอาดินกลบนะคะ เราก็จะได้ยอดใหม่ ก้านนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะต้อง ใช้วิธีการ เฉือนโคนต้นค่ะ เฉือนประมาณหนึ่งในสามหรือว่าเศษหนึ่งส่วนสองของก้านนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดิน ดินที่อยู่ในกระถางเนี่ยแหละค่ะ กลบ กลบบริเวณแผลที่เราเฉือนนะคะ อย่าเพิ่งรดน้ำค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ถ้ามีเพื่อนของเราสนใจค่ะ ก้านนี้ด่างสวยมากเลย ก้านนี้แบ่งปันในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเอาไปขยาย หรือว่าเอาไปชำก้าน ได้หลาย ได้หลายต้นเลยนะคะ แต่ละใบสวยมากๆเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สำหรับก้านนี้ค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้ไม่ใช่กวักมรกต ด่างยอดทองนะคะ เป็นกวักมรกตด่างเหลือง แต่ใบเขาคล้ายๆกับด่างยอดทองค่ะ ใครรับก้านนี้แบ่งปัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัดสดค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้เหลือสามใบ ก้านนี้เหลือสามใบ หนึ่งร้อยบาทละกันนะคะ หนึ่งร้อยบาท ตัดก้านสดค่ะ ส่วนกลุ่มนี้รอก่อนนะคะ อีกประมาณ ไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะ เราก็จะเปิดขาย สำหรับก้านนี้ ซึ่งก้านนี้นะคะ เราสังเกตว่ามีกาบใบใช่ไหมคะ กาบ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการเฉือนค่ะ การเฉือนเราจะเฉือนด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะเร่ง ยอดใหม่นะคะ วิธีการเฉือนก็เฉือนบริเวณโคนต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ พอดีพอดีค่ะ ก้านไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะคะ กาบใบประมาณนี้ เรารีบเฉือนเลยค่ะ ก่อนที่กาบใบจะแห้งนะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ปกติแล้วถ้าเราไม่เฉือนเนี่ย ก็มีโอกาสมี มี มีต้นลูกด้านนี้นะคะ แต่ถ้าเราเฉือนเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้ต้นลูกแน่นอน แต่ถ้าเราไม่เฉือนเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้น เราจะไม่เสี่ยงด้วยการปล่อยกาบใบแห้งเหี่ยว แล้วก็ ร่วงหายไปนะคะ เราจะเฉือนก่อนค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ก้านนี้ใครรับนะคะ ก้านสูงก้านใหญ่ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ยขี้เกียจนับละ ก้านนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ รวมส่ง ส่วนยอดนี้นะคะ เป็นยอดใหม่ ด่างสวยมากนะคะ ยอดสวย ยอดใหญ่ ยอดอวบ ต้นโตมากเลยค่ะ ก้านนี้นะคะ มาดู โอ้โห ด่างสวย สวยแบบถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคนดู อันนี้ อันนี้ใบใหม่นะ เราจะ ใช้วิธีการเฉือนโคนต้นค่ะ ใบขนาดนี้แหละค่ะ กำลังดีในการเฉือนโคนต้น ไม่รอช้านะคะ เพราะว่าถ้าไม่เฉือนเนี่ย จะลืมค่ะทุกคนไปทำอย่างอื่นก็ลืม ดังนั้นนึกได้ก็ต้องรีบทำเลยนะคะ อันนี้เฉือน เรียบร้อย ด่างสวยจังเลย ใบใหญ่ด้วย อวบสวยมาก เพื่อนๆอย่าลืมใส่ดินแกบขี้ไก่นะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ยอดใหม่ก็จะยอดสวยแบบเนี้ย ใบจะใหญ่ อันนี้ใบเก่า ใบเก่าเขียวปีเลย อันนี้เป็นใบเก่า ใบเก่า แต่ยอดใหม่สวย กระถางนี้มีแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้ เพราะว่าเราตัดสดขายค่ะ ส่วนกระถางนี้เราเพิ่งตัดสดขายไปนะคะ ตอนนี้เหลือสองก้านเนี่ยค่ะ เหลือสองก้านนี้ แต่มีกาบใบนะคะ ถ้ามีกาบใบเราต้องรีบเฉือนค่ะ ก้านไหนมีกาบใบเราจะเฉือนทุกก้านเลยนะคะ กระถางนี้ยากขึ้น อันนี้เป็น เสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ทุกคน เป็นเขียว เขียวบ้านนะคะ ดู มีลูกเยอะมากค่ะ วิธีการดูแล เสน่ห์จันทร์นะคะ ไหนๆก็มาถ่ายอยู่ข้างๆกวักมรกตได้เลยทุกคน วิธีการ ทำให้เสน่ห์จันทร์มีต้นลูกมากๆ เพื่อนๆก็ต้องขยันลอกกาบใบเก่านะคะ นี่คือก้านใบเก่า เขาก็จะแตกลูกออกมานะคะ เมื่อกี้ไม่ได้รดน้ำแห้งเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ใบเดิมเป็นใบเล็กมาก เห็นไหมคะ นี่คือกวักมรกตใบเล็กมาก หลังจากเราใส่ดินแกบขี้ไก่ค่ะทุกคน ใบก็ใหญ่ เห็นไหม ใบใหม่ใหญ่ แล้วก็ด่างสวยด้วย เห็นไหมคะ เพื่อนๆอย่าลืมหาดินแกบขี้ไก่มาใส่นะคะ เอามาโรยแบบบางๆค่ะทุกคน กิกกี้ก็ไป อขอคุณยายข้างบ้านนี่แหละค่ะ ที่เขาเลี้ยงไก่ในชุมชนค่ะ เราก็ขูดขูดขูดเอาบริเวณ หน้าดินที่ไก่ไปเล่นนะคะทุกคน แล้วก็เอามาโรย กวักมรกตของเราก็จะต้นใหญ่ใบโตต้นสวยนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ก้านนี้เป็นกวักมรกตโบราณค่ะทุกคน ด่างโบราณ ด่างโบราณ ก้านนี้นะคะ สวยมาก ด่างสวยมากเลยค่ะ ใครสนใจกิกกี้ขายในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแค่ก้านเดียวนะคะ หายากมากๆค่ะ ที่บ้านกิกกี้ก็มีแม่พันธุ์แค่กระถางนี้กระถางเดียว ก้านนี้เป็นก้านขึ้นมาใหม่ ด่างสวย มีก้านเดียวนะคะ ส่วนกวักมรกตกระถางนี้นะคะ เป็นกวักมรกต ดำกลายค่ะทุกคน ใบเขาก็จะ กลายแบบสวยๆแบบนี้ค่ะ ใครสนใจ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กิกกี้ยกกอขายให้ เดี๋ยวดูอีกรอบนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ โคตรสวยมากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แตกหน่อแตกยอดใหม่เยอะมากเลย ใครสนใจนะคะ กระถางนี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหลือแค่กระถางเดียวค่ะ นี้นะคะ เพื่อนของเราที่อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ ถามหากวักมรกตด่างยอดทองนะคะ เดิมทีเนี่ย มีหัวที่เป็นลักษณะหัวเล็กๆก่อนหน้านี้นะ กิกกี้เอามายัดใส่กระถางนี้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เป็นกระถางเปล่า เป็นกระถางเปล่านะคะ กิกกี้ก็เลยเอาหัว อ่า เป็นลักษณะเป็นหัวที่แยกออกมาจาก กระถางนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระถางแม่ค่ะ เป็นกวักมรกตด่างยอดทองนะคะ ก่อนหน้านี้มีแต่หัวค่ะทุกคน มาดูอีกทีหนึ่งโผล่ยอดขึ้นมาละ อันนี้คือด่างยอดทองนะ ถ้าใครสนใจก้านนี้ หรือคุณนันทพัฒน์นะคะ สนใจก้านนี้กิ๊กก็ขายในราคา หนึ่งร้อยเท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทละกันนะคะ รวมส่งหัวใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นด่างยอดทองนะคะ ด่างยอดทอง เดี๋ยววันนี้จะแยกใส่กระถาง ส่วนก้านนี้นะคะเป็นก้าน ที่เพื่อนของเราซื้อต้นแม่ไปค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นต้นเล็กๆนะคะ ผ่านไปประมาณ สี่สิบ วันค่ะทุกคน ด่างสวยนะ เนี่ย ก้านนี้นะคะยังขายไม่ได้ เพราะว่าเหลือก้านเดียวในกระถางนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ตัดขายตัดขายค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นกวัก หรือว่าต้นไม้ไม้มงคลที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ที่ที่บ้านอีกี้ก็พยายามเร่งปลูกนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็สั่งจอง ตั้งแต่ยังไม่ตัด ก้านเลยค่ะ วันนี้จะมาเฉือนบริเวณโคนต้นนะคะ เฉือนประมาณครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสามนะคะ เฉือนเพื่อที่จะเร่งยอดใหม่นะคะ ด้านนี้ พอเฉือนเสร็จก็เอาดินกลบนะคะ สังเกตว่าเราใช้ดินแกลบขี้ไก่ ในการดูแลเพื่อเร่งให้กวักมรกตของเรา โตเร็วค่ะ ก้านนี้นะคะ ต้องกดติดตามค่ะว่าหลังจากที่เราเฉือนแล้วนะคะ ต้นลูกนะคะ ที่เราต้องการให้โผล่ด้านนี้ จะมีหรือไม่นะคะ ก็ต้องลุ้นให้กำลังใจด้วยนะคะ ส่วนกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ก็มียอดใหม่ มียอดใหม่ มียอดใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ มี ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ ใครที่สนใจก้านนี้นะคะ วันนี้กิกกี้ก็ตัดขายให้เลยค่ะ เอาเท่าไหร่ดี เอาแบบราคา เอฟ ซี ละกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สำหรับก้านนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เวลาเพื่อนๆทักบอกกิกกี้ว่าสนใจก้านไหนให้ ให้แคปหน้าจอแล้วก็บอกราคาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลากิกกี้ทำคลิปเนี่ยกิกกี้จำไม่ได้ว่าตัวเองบอกราคาเท่าไหร่ คือแบบ ไม่ได้แบบอิงราคากับใครนะคะ อิงราคากับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ อยากขายเท่าไหร่ก็ขาย ก้านไหนสวยๆก็อยากขาย ส่วนก้านไหนที่ ยังไม่พร้อมตัดขายก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้ว ทุกคนดู ดินแห้ง ดินแห้ง ช่วงนี้กิกกี้ คุมสอบค่ะทุกคนเด็กสอบปลายภาค ก็เลยไม่มีเวลาได้ดูแลต้นไม้ เดี๋ยวช่วงปิดเทอมก็จะมีเวลาเต็มที่แล้วค่ะ ส่วน ก้านนี้นะคะ ก้านนี้คือกวักมรกตด่างนะคะทุกคน เราเอามาเสียบไว้แล้วปรากฏว่า เขาล้มนะคะ เป็นก้านที่เสียบไว้แล้วล้ม เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลใช่ไหมคะ วันเวลาผ่านไปค่ะ เขาก็โผล่ยอดหนึ่ง สอง สาม สามยอดขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ กวักมรกตปลูกไม่ยากเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ น่าสงสารมากๆเลย ไม่ได้ดูแลเลยค่ะทุกคน ดู ใบแห้งเหี่ยวหัก แต่เขาบอกว่าไม่ตายนะคะ ไม่ตายเดี๋ยวกิกกี้จะตัดแล้วเอาไปชำนะคะ โขดของเขาก็จะมียอดใหม่ขึ้นมา ส่วน สองก้านนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกใหม่นะคะ ก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน ปลูกง่ายๆค่ะ กวักมรกตไม่ใช่ ต้นไม้ที่ปลูกยากนะคะ นอกจากจะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้น่าปลูกไม้ฟอกอากาศ ก็เป็นไม้ที่ไม่ต้องดูแลบ่อยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการรดน้ำเนี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ที่บ้านนี้กิ๊กก็ปลูกแบบแห้งๆแบบนี้ค่ะทุกคน ปลูกแบบนี้เลยนะ โตเร็วด้วย เดี๋ยวจะไปจัดการกระถางนี้นะคะ ส่วนก้านนี้นะ ใครสนใจวันนี้ เอ่อ เอาไปชำได้เลย ลักษณะใบแบบนี้แหละค่ะ เวลาเราไปปลูกเนี่ย เราจะได้ต้นลูกด่างสวยนะคะ เพราะว่าเรารู้ประวัติของต้นแม่ค่ะทุกคน แม่เขาด่างนะคะ แม่เขาด่าง เขาก็จะให้ต้นลูกด่างสวยๆแบบนี้นะคะ อย่างกอนี้อย่างที่เล่าเพื่อนๆฟังว่านี่คือใบแม่เขาค่ะทุกคน เขาก็ให้ กลุ่มด่างเราสวยๆนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ นี่คือใบเดิมค่ะทุกคน ใบเดิมเขียวปีเลยนะ เนี่ยเขาให้ลูกด่างต้นใหม่สวยมาก รู้สึกชอบก้านนี้มากๆเลยนะ อุ๊ย ลืม เดี๋ยวหามีดก่อนเดี๋ยวจะลืม ให้เราเฉือนหนึ่งในสามหรือว่าเศษหนึ่งส่วนสองของก้านนะคะ บริเวณโคนต้น ก้านแบบนี้แหละค่ะ กำลังดีเลยที่เราจะเร่งต้นใหม่นะคะ หรือว่ามีต้นลูกค่ะ แล้วเราก็เอาดินนะคะ เอาดินไปกลบบริเวณแผลที่เราเฉือนค่ะ ไม่ต้องรดน้ำตามนะคะ ปล่อยให้แผลแห้งก่อนประมาณหนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันเราค่อยรดน้ำนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใบสวยจังเลย ทุกคนดูสิ นี่คือใบใหม่นะ นี่คือใบเก่า ใบเก่า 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 แต่นี่ใบใหม่ โอ้ ใบใหม่ ถูกใจจังเลย อันนี้ก็เป็นยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ ที่มีต้นแม่ต้นนี้ กรณีแบบนี้เราต้องรีบเฉือนโคนต้นค่ะ เพราะว่าเราจะลืมค่ะทุกคน เดี๋ยวกิกกี้จะไปให้อาหารน้องน้องนกนะคะ จะไปทำคลิปนกด้วยค่ะ ก็อาจจะหลงลืม ลืมกลับมาดู <laughs> ลืมกลับมา อ่า ดูแลต้นไม้ ดังนั้นรีบเฉือนนะคะ เฉือนเสร็จเราก็รีบใส่กบดินเข้าไป กบดินเข้าไป ไม่ต้องรดน้ำค่ะ เราก็จะได้กวักมรกตสวยๆค่ะ และนี่ก็คือกวักมรกตด่างจักรพรรดินะคะ เราเร่งก้านใหม่ ตอนนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ก้านเก่าเราก็ตัดไปขายนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ก้านใหม่ยอดใหม่นะคะ อู้ด่างสวยนะนี่ เอ้ย ถูกใจจังเลย ด่างสวย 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 เดี๋ยวถ้าใบเขาแบบ อ่า ใบเขาแบบแก่ๆนะคะ หรือว่าใบที่ไม่อ่อนแบบนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มด่างสวยค่ะทุกคน ใครที่อยากจะได้กวักมรกตด่างจักรพรรดินะคะ จากต้นแม่ต้นนี้ต้องรอก่อนนะคะ รอก่อน เดี๋ยวใบให้ใบเขาแก่กว่านี้นะคะ กิกกี้จะตัดขายนะคะ และนี่ก็คือกวักมรกตที่เราใช้วิธีการเฉือนบริเวณโคนต้นค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นรอยเฉือนไหมคะ เราก็จะได้ต้นลูกอย่างต้นลูกในต้นนี้นะคะ มีถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยค่ะ รวมยอดนี้เป็นหกนะคะ และนี่ก็คือกวักมรกตสวยๆ ที่สามารถสร้างความสุขให้กับเราในทุกๆวันค่ะ ใครสนใจอยากจะติดตามดูคลิปในช่องนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาทุกคนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ